ชาวคิด
ลองชิมครับ
เคยกินแล้ว
กินกินข้าวหน่อยไอ้เหี้ยกินมาคนละอย่างนี่จะได้แบ่งกันกิน
แล้วดอก วัดใหญ่ปะ โอ้ยไม่ต้องแบ่งกินหรอกกินกันเลย
สีแดงนะ
เหี้ยผิดอัน
ไอ้เหี้ยฟอยไอ้เหี้ยฟอยซื้อของจริง
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
สิบห้าใช่ไหมครับ
ครับ
ซื้อเลยไม่ซื้อซื้อมะขาม
โอ้ไม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ป้าบอกว่า ดีเว้ยเอาอะไรมาขายมันก็
ใช่เหรอ อ่าไอ้แกง
โบกินแล้ว
ขอบคุณครับ
เพราะเราจะกินของแพงอ่ะ
น้องกินอะไรคะเอาเพิ่มอะไร
ใส่ใส่
มันนะ
กูก็อยากลองเจอคองแคงว่ะเกิดมาไม่เคยกิน
ก็เหมือนกัน
ไม่ วันนี้ไม่ค่อยหวาน
มันใช้แป้งเหมือนกันอ่ะ แต่มันแค่ทำคนละอย่างแค่นั้นอ่ะแค่
ชิมก่อนชิมก่อน
บัวลอยแก้วมันอันนั้นกว่าไง
คนละรูปทรง
สรุปบัวลอยแก้วหรือคองแคง
มันคือบัวลอยกับคอแคงไม่ไม่ปิดฝามันไม่ใช่บัวลอยแก้วหรอก
วันนี้เป็นบัวลอย พรุ่งนี้เป็นบัวลอยแก้ว
เออ ไอใบตองมั่วใส่ได้กี่อย่าง
หนึ่งอย่าง
เอาเยอะๆเลย
นี่
แหวกโลกมาเฉาก๊วยใส่สับปะรด
อร่อยด้วยพี่เปรี้ยว
น้องอะไรคะ
เนี่ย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 
ขอแลกตามความรักได้ไหม
ไม่ได้แต่กองอยากแรกมาก
แต่เขาต่อแถวโอปอ
เขาตอบโห เอาก่อนเลยก็ได้
แกต่อข้างๆหมู
กำลังคิดอยู่
น้องเอาอะไรคะ
หนูเอา เอาอะไรดีล่ะ อันนี้ก็ได้เปล่าโอแล้ว
ค่ะ สีขาวนะ
ครับ
ของเราเพิ่มอะไรคะ ปิดฝาไหม ขอบคุณค่ะ.